เตียงนุ่มนอนสบายครับพี่น้อง <laughs> ครับ เด้งดึงเด้งดึงครับ ไอ้ น้องสาวก็มานอนพักอยู่นี่ครับเฝ้าพ่อ พ่อเข้าโรงพยาบาลแปดริ้วนะครับเนาะ เข้าโรงพยาบาลแปดริ้วนอนเฝ้า อยู่ ยังเกาะ
บางปะกงปาร์ค
บางปะกงปาร์คครับเนาะ ครับ แปดริ้วฉะเชิงเทราครับ ก็ ห้องพักสบาย ห้องน้ำสะอาดนะครับผมเนาะ อันนี้บ่ได้โปรโมทในทางไอ้โรงแรมบ่ได้ครับ บ่ได้โปรโมทครับ อันนี้เว้า ก็เป็นจริงครับ สะอาดดีครับ เตียงนอนอหย่างเดี๋ยวสิเบิ่งหน่อยครับนะ นี่ครับผม ก็เป็นแบบเตียงคู่เนาะครับเนาะ แบบเตียงเดียวมันเต็มครับผมเนาะ ครับ ประมาณนี้ครับ ทางโรงแรมเขา ก็คงจะบ่มีกฎข้อห้ามในการถ่ายคลิปทำคลิปอย่างนั้นเนาะครับ ก็น่าสิบ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าบ่ได้เสียหายหยังครับ นี่เป็นแอร์ครับผม โอเค ภายในดีครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านครับ เข้าไปครับ มีโทรทัศน์เบิ่งพร้อมครับ ก็เฝ้าครับ เพราะว่าทางไอ้โรงพยาบาลแปดริ้วเขาบ่ให้ญาตินอนเฝ้าในห้องนะครับเนาะ เขากฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัดเนาะ นี่คือด้านนอกครับ ผู้รถผมจอดพุ่นครับ เอาอีซูซุดราก้อนมา คันสีน้ำเงินครับ ด้านล่าง อันนี้น่าสิเป็นชั้นที่ 4 มั้งครับ หม่องผมอยู่นี่ ก็ พ่อบ่สบายครับ ก็ตอนนี้ก็ย้ายไป โรงพยาบาลแถวบ้านผมนั่นแหละครับ อันนี้ผมเอาของ พาน้องมาสาวมาของครับ ของใช้ก็หลายอย่างเติบครับ เดินทางมาของเนาะ ครับ มีหลายอย่างเติบอยู่ นะครับผม อ่ะ โอเคครับ ให้เบิ่งคร่าวๆ พอประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็จะได้แจ้ง เตือนความเคลื่อนไหวผมให้พี่น้อง FC เบิ่งนำครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวสลับกล้องหน้าดีกว่า ครับ เดี๋ยวถือโอกาสไอ้ แจ้งเตือนนะครับ สำหรับลูกค้าที่ว่าส่งเครื่อง ส่งเลยเครื่องมาซ่อมกับผมครับเนาะ ผู้ลางคนว่าคือโดนแท้ คือนั่นได้ส่งกลับคืนมาแท้ครับ ผมก็ต้องขออภัยอย่างสูงครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมต้องเดินทางไปกลับไปกลับนะครับ จากบ้านผมมาแปดริ้วครับ ระยะทาง 100 กว่าโลไปกลับไปกลับ ก็เลย บ่มีเวลาที่ซ่อมในเครื่องให้นะครับ แต่ว่าผมนี่ก็สิพยายามเคลียร์ให้หมดนะครับเนาะ ก็ขออภัยอย่างสูงครับ สำหรับผู้ที่ส่งมาซ่อมนะครับ ผมก็จำบ่ได้หมดทุกคนว่าชื่อจั่งใดแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาตั้งแต่ออกบ้านตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ครับนี่ มาฮอดนี่ครับ เพื่อที่มาเอาของกลับไป ตอนนี้พ่อผมเพิ่นพักอยู่ในโรงพยาบาลแถวเขตบ้านผมครับ ก็สิให้น้องสาว ไปดูแลอยู่พุ่นอีกทีหนึ่งครับ ย้ายไปใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เลยบ่ได้ครับ เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันหลายนะครับเนาะ นะ ผมก็บ่แม่นคนร่ำรวยอหย่างนะครับเนาะ ก็ประหยัดตังค์แหน่ คันไปอยู่บ้านผมก็ยังว่า โรงพยาบาลแถวบ้านผมอ่ะ คนป่วยสามารถนอนเฝ้าได้นะครับ นอนเฝ้าได้ครับ ก็ดีอย่างหนึ่ง บ่ต้องเสียค่าเช่าห้องนะครับเนาะ เว้าหลายน้ำลายไหล <laughs> โอเคพี่น้อง เอาให้แจ้งข้อมูลไปผมเอสาประมาณนี้นะครับนะ สำหรับคนที่รอเลยเครื่องหรือว่าส่งมาซ่อมก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ อาจจะสายนิดนึงครับเด้อ ครับผม